ครับก็สวัสดีชาว Toilet Tower Defense กันทุกคนนะครับ สวัสดีคนไทยหัวใจดาวพลูโตนทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับ เป็นสปอยอัปเดต อี พี หกสิบห้า นะครับ episode ที่ หกสิบห้า นั่นเอง วันนี้เนี่ยผมก็จะเอาข่าวสารมาฝากทุกคนเนาะว่าอัปเดตครั้งต่อไปนะครับจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับทุกคนครับโอเค ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดไปสปอยไปเนี่ยอาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเกมมันยังไม่อัปเดตนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง unit ก่อนละกันนะครับ unit ที่เราเอาไว้ใช้กันนะครับก่อนที่ผมจะไปพวก toilet เนาะเดี๋ยวผมจะเอา unit ก่อนนะครับหลักๆนะครับทุกคนครับที่ผมได้ยินข่าวมานะครับจะมี unit เข้ามาใหม่ สาม ตัว ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว Jetpack Dark Speaker Man นั่นเองนะครับนี่ฮะหน้าตาก็จะมีประมาณนี้ คือที่ผมมองนะครับผู้พัฒนาเนี่ยเขาอาจจะเห็นข้อด้อยนะครับของตัว Dark Speaker Man เนาะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวค่อนข้าง damage ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่เขาเนี่ยตีเร็วนะครับผมคิดว่าผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะเห็นจุดอ่อนของเขานะครับเลยจับตัว Dark Speaker Man เนี่ยมาอัปเกรดให้เป็นตัว Jetpack Dark Speaker Man นั่นเองนะผมมองว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับตัวคิริโตะเออเนี่ย Ninja Camera Man นะครับตัวนี้นะครับคือเป็นตัวระดับ Legend ธรรมดานะฮะนี่นะฮะเขาอาจจะมาอัปเกรดอย่างนี้นะครับอัปเกรดให้เป็นเหมือนแบบว่า Jetpack Camera Man อย่างนี้นะครับอารมณ์อย่างนี้นะครับทุกคนที่ผมมองนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Jetpack Dark Speaker Man เนี่ยเขาจะมาในฉบับ Legend หรือว่า Exclusive นะครับทุกคนอันนี้เราต้องลองติดตามกันไป ต้องบอกเลยนะครับได้ยินข่าวมาว่าตัวเนี้ยเป็นตัวระดับ Mythic ด้วยนะครับชื่อของเขานะครับทุกคนครับคือกิส Camera Man นั่นเองนะฮะเออนะครับคือระดับ Mythic นะทุกคนที่ผมได้ยินมานะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะว่าระดับ Mythic จริงๆหรือเปล่านะคือผมเห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยนะครับทุกคนครับมีการอัปเกรดที่ถูกมากนะครับเวลาเราเล่น แล้วก็ระยะในการโจมตีของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆนะครับโอเค หลักๆที่รู้ตัวนี้มาคืออัปเกรดน้อยนะครับแล้วก็วงกว้างนะเออประมาณนี้แต่ผมคิดว่านะฮะคิริโตะตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวอัปเกรดเนี่ยคงจะใหญ่มากๆ หลายเท่าเลยนะทุกคนผมว่าโอเค ตัวต่อไปตัวที่สามนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้มีรูปมาให้ดู แต่เขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดแล้วก็หายากมากๆแน่นอนนะครับเกม Toilet Tower Defense เนี่ยตัวไหนยิ่งหายากตัวนั้นยิ่งแบบว่ามีมูลค่ามากๆนะฮะผมนึกถึงตัวนี้อ่ะผมจะนึกถึงตัว Spider ที วี Man นะฮะคือเขาบอกว่าเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างหายากมากนะฮะผมมองว่ามันอาจจะเข้ามาอยู่ในกล่องนี้ก็ได้นะเออใครจะไปรู้นะอาจจะเป็นระดับ Exclusive ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเข้ามาเป็นกล่องตรงนี้นะเป็นกล่อง Engineer อะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นตัวลับที่แบบว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันหามาได้ยังไง เออนะทุกคนเออแล้วสรุปกูจะได้มายังไงวะเนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนครับ unit ที่เข้ามาสามตัวเนาะอันนี้ผมก็รู้ข่าวสารมาประมาณนี้นะครับแต่ผมขออีกนิดนึงก่อนนะครับไอตัวที่ผมพูดไปผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเป็นตัว Cameraman Cameraman มันคือกล้องไม่ใช่เหรอแต่ตัวนี้มันน่าจะเป็นลำโพงนะเอออันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะลองเดาๆกันดูแล้วกันนะทุกคนแล้วไปดูทาง Toilet กันบ้างนะครับว่าเขาจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับหลักๆที่ผมได้ยินข่าวมานะครับตัว Toilet เนี่ยจะเข้ามาประมาณสี่ตัว นะเรามาดูตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกคือ Dual Cloud Toilet นะ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีการโจมตีได้หรือเปล่า คือดูจากหน้าแล้วก็คือแบบไม่น่าเอาการเอางาน แฮ่ล้อเล่นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ จะชื่อว่า Solder Rocket Toilet นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Toilet อีกตัวหนึ่งเนาะที่เข้ามานะครับ ดูจากภาพแล้วนะครับเขาโจมตีแน่นอนนะครับ ทุกคนเห็นปืนที่ข้างหน้าเขาไหมนะฮะ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ซี โฟร์ แน่นอน อืม นะฮะ ไม่โยนระเบิดก็ยิงปืนแน่นอนตัวนี้นะครับ โอเค เราไปดูตัวที่ สาม กันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ชื่อว่า Exclusive Flying Toilet นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถโจมตีได้นะครับ เพราะว่าเขามีอาวุธนะฮะทุกคนไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบอมหรืออะไรนะ เออ แต่ตัวนี้น่าจะโจมตีได้นะครับ น่าจะทำให้เรามึนแน่นอนที่ผมคิดไว้นะ อ้อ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 ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้เรามึนนะ พอยิงเราเราอาจจะมึน ตัว Dual Cloud Toilet ผมว่าน่าทำให้เราหลับนะที่ผมเดาๆนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับทุกคนครับ Airplane Toilet นะครับ ตัวนี้แน่นอนว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างวิ่งเร็วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาโจมตีได้หรือเปล่านะ แต่รู้มาแค่ว่าเขาอ่ะวิ่งเร็วมากนะฮะทุกคน ก็น่าจะเหมือน Toilet ที่เราเห็นทุกวันนี้ไหมทุกคนที่ไอตัวเล็กๆที่มันวิ่งกันเร็วๆนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับทุกคนครับที่ผู้พัฒนาเนี่ยได้ออกมาบอกว่าปัจจุบันนะครับปั๊มพาราไดซ์เนี่ยจะมีอ่า spawn มาแค่ประตูเดียว แต่ผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกว่าจะมีเป็น สอง ประตูออกมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเฮ้ยมันเหมือนแบบ spoil ล่วงหน้าอะไรอย่างงี้ปะนะฮะทุกคนผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะฮะขนาดมี spawn เดียวประตูเดียวเนี่ยยังยากเลยมี สอง ประตูนี่ตายห่าพอดีนาแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับทุกคนครับที่อัปเกรดเข้ามาเนาะก็จะเป็นเรื่องของโหมดใหม่นะครับเป็นโหมด Infinity นั่นเองนะฮะทุกคนถ้าพูดตามชื่อเลยนะครับ Infinity ก็คือไม่มีสิ้นสุดนะแน่นอนว่าจะเป็น map ที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ผมอยากรู้ว่า เออ แล้วมันจะได้เงินยังไง คือที่ผมมองหรือเดาเลยนะฮะทุกคนครับ อาจจะเป็นเหมือนแบบว่า ห้าสิบ wave ได้ ห้าร้อย บาท หนึ่งร้อย wave ได้ หนึ่งพัน บาท อะไรประมาณนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการเก็บลำดับอะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเขาอาจจะตั้งว่าถ้าคุณได้ ห้าสิบ wave ในเกมได้ ห้าร้อย ถ้าคุณได้ หนึ่งร้อย wave ได้ หนึ่งพัน อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็เดาๆดูนะฮะทุกคนครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับวันฮาโลวีนนะฮะทุกคน ทุกคนก็คงจะทราบกันดีว่าเดือนเนี่ยเป็นเดือนตุลาคมนะครับ มันเป็นเทศกาลวันฮาโลวีนนะฮะทุกคนแน่นอนว่าผมว่าทางเกมเนี่ยต้องเอาวันฮาโลวีนมาแน่นอนนะฮะถ้าเกม Toilet Tower Defense เนี่ยมีวันฮาโลวีนแน่นอนว่ามันต้องมีตัวละครที่เป็น limited อ่าคือ หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ที่ผมเดาไว้นะคลิปคลิปนี้นะครับอยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าทางเกมเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตมาจริงๆเนาะว่าจะมีอะไรมาบ้างนะฮะทุกคนครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับเผื่อมีอัปเดตมาใหม่